ดึงเอาเลยบ่
อืมมันบานก็มันจูบใช่ไหม
นี่พี่น้อง นี่ แต่มันนั่นเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอา พี่น้อง พูดเราเอาแล้วนะ โอ้โห เราให้เห็นบ่พี่น้องเต้นกำมือ พี่น้อง เอฟ ซี หาการเห็ดปวกกลางคืน ไป เห็นบ่ฟู เห็ดปวก มันเออฟู กระป๋อมพี่น้อง เอ้าคือซูมมาได้วะ ตอนนี้เราก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ ย่างไปเรื่อยๆนะพี่น้องเห็นบ่เราย่างไปหาเห็ดปวกเลย ไข่ยังวะ ฮะ
ไปอยู่ใส่ห่างมัน
ไข่ยังวะ ไข่ยังวะนี่พี่น้อง
ไข่นกจุกนี่
ไข่นกจุกด้วยนี่ เห็นบ่พี่น้อง
อ่าสดๆอยู่เด้อฮะ
เออ
ให้บ่ยังจั่วอยู่
เออยังสดๆเลยสบายดีพี่พี่น้องปองไปเนาะมื้อนี้เราจะมาก้านเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาการเห็ดปวกว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะเราเห็นเขาเจ้ามักไปการเขาว่า ไปการกลางคืนบัดได้เด้เขาว่าเห็ดปวกเนาะเขามักหากลางคืนส่วนหลายอีกอย่างเขาเขาก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเขาต้องมักการกลางคืนเนาะ เอฟ ซี เนาะตอนนี้เรามาติดตามต่อไปเลยหาสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะไป ไปหาเลยนำกันเลยพี่น้องไป
เห็ดปวกเห็ดปวกนี่นี่
อยู่ใช่ใช่ โอ้ ป๋อพี่น้อง
โอ้
โอ้ยบ่แม่นว่ะ
บ่แม่น
เฮ็ดอีหยัง
อ๋อตกคือ
เฮ็ดหยังนี่
จักบ่เคยกิน
เออจักเฮ็ดอีหยัง
ให้พี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เม้นมา
เออมันเลื่อมแล้วเนาะ
เตาะใส่โคมนึกว่าเห็ดปวก
โอ้ ตัวข่อยเล่าเฮ็ดนี่ เบิ่งกระปาดพี่น้องกระปาด เจอกระปาดได้มันนี่ เออคือขึ้นโคม นี่ โอ้เข็ดกระปาดเข็ดกระปาดจะเอาบ่
บ่
ทองนั่น ปล่อยมันช้าไป น้องเฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดไว้เฮาก็เอาสิเอากินนี่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ใช่ อ๋อพี่น้อง โอ้โอ้โห เอฟ ซี โอ้เห็นบ่ เอฟ ซี ปอเห็ดปวกนี่ โอ้โหเห็ดปวกได้พี่น้องเลยเรื่องมามาบนี่เมื่อนี้ยังเลยเบิ่งนี่ เอฟ ซี สิให้เบิ่งคักๆเบิ่งผู้ผู้เห็นบ่ โอ้เราดีใจนะ ผู้ผู้ โอ้เบิ่งเราเอานะเห็นบ่พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง เอฟ ซี เห็ดปวกเห็ดปวก
อ่าค่อยมาเช้านี้สะดนนี่สิ
โอ้จะมาแต่เช้านี่คือว่าสุดยอดเลย เบิ่งเราเราเอาเห็ดพี่น้อง เห็นบ่นี่ เอาเห็ดปวกนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยผู้ บุเห็นบ่ สิเบิ่ง เอฟ ซี สิให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เฮาก็งงคือกัน เขาหากลางคืนบ้านนี่เนาะ
โอ้มันเตาะโคมนะ
โอ้เพราะว่าเขาเจ้าว่าเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่าการที่เขาการเฮ็ดปวกกลางคืนนี่แบบ ตัวมันบานแล้วหั่นนะเวลาเฮาเยืองใส่โคมมันเหลื่อมมาบโลดหั่นนะแบบ มันเฮาเห็นดีหั่นนะมันแสง มันตอบกับแสงโคมดีเนาะ พี่น้องเห็นบ่ผู้
ค่อยมาเช้านี่ค่อยเว้นเว้นเปอร์เซ็นต์
บนนี้บ่
เว้นเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้คันเจ้ามานี่ถือว่าสุดยอดเลย
จุ่มนะแม่นบ่เฮ้ย จุ่ม
โอ้ย
หมู่
มาพี่น้อง เอฟ ซี
หมู่แห้งเนาะ
ผู้ ผู้ตัวผู้อยู่ผู้เห็นบ่เฮ็ดปวกได้นี่ได้ บ่แม่นได้หยังในพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ บ่าวเมาเริ่มมาการเฮ็ดปวก กลางคืนนี่พี่น้อง โอ้มีโตจุ่มๆนำ โอ้โห เบิ่งพี่น้องเราเอาสองคน เอาปล่อยให้เราเอาผู้โตจุ่มๆคักเลยตัวนั้นน่ะ โลนึงเท่าใดก็ สองแสน บ่ สองแสนกีบก็ประมาณ อ่า ร้อยกว่าบาทเนี่ยประมาณนี้แหละถ้าเป็นถ้าไล่เป็นเงินไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามเด้อเกือบสามร้อยบ่
เกือบสามร้อยนะ เออร้อยเบิ่ง
เออแม่นแหละขออภัยขออภัย เอฟ ซี เนาะเกือบสามร้อยบาทพุ่นได้โลนึงพี่น้องเด้อเขาซื้อ โอ้อาหารสิทธิแล้วนี่ เบิ่งนี่พี่น้องสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่เห็นบ่
นี่ ดอกน้อยๆดอกบานเนาะ
นี่นี่
ดึงพูดดึงพูด
แต่ว่ามันดอกมันบานหมดพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ขออภัยหลายๆเพราะว่าบ่ได้ไปหาเมื่อ กลางเว้นก็มาแต่ดำหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยแต่ว่าเขาเจ้าว่ากลางเว้นเนี่ยเขาเจ้าจะบ่มักหาเนาะเขาเจ้ามักหาแต่กลางคืนส่วนหลายเขาเจ้าว่าเอาโคมมาการเบิ่ง ผู้เห็นบ่ผู้ มีแต่เฮ็ดมันนั่น
ถึกมันตัว
พี่น้องเอ้ย นี่
ตัวจูมไว้ต่างหากตัวบานไว้ต่างหาก
เห็ดปวกได้นี่ได้
โอ้ยคันว่าน่าจะดอนค่อยเอาอัน มืออันเสานี่ฮะเหาะแล้วคันว่าน่าจะ
เบิ่งละเอานะ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง มัน นี่แหละเขาว่าบุญเฮ็ดปวกบุญเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนหลายมันบ้านเนี่ยเขาบ่ซื้อเนาะเฮาก็
กิน
กินแต่ว่าตัวจุ่มๆเขาก็ขาย โลนึงเกือบสามร้อย สองร้อยปลายพุ่นแหละเห็นบ่ เบิ่งมันออกนี่บ่ บอนเดียวจะเต็มหมดกระบุงแล้ว พี่ลึกอะไร
กระบุง
เอาเด้อพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่แหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเห็นบ่จุ่มโอ้ไม่หยัง
หมด
ตกใจบ่ อืม เอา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 ผู้เห็นบ่ พากันหา
เหยียบเหยียบ เหยียบเบิด
เห็ดปวกเห็ดปวก หากลางคืนเลยพี่น้อง หาเอาเอา บ่แม่นว่าไปก้านนั่นไปก้านนี่ไปเยี่ยงนั่นไปเยี่ยงนี่บ่แม่นเด้พี่น้องตั้งตั้งใจแบบไปหา การเฮ็ด เห็ดปวกโดยเฉพาะใดเฮาก็งงคือกันแหละครั้งแรกที่ใช้ชีวิตแบบนี้นะ คือว่าแล้วมันเป็นบทเรียนเฮาเนี่ยที่เรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ในการทำมาหากินการใช้ชีวิต ถึงว่าเฮาสิเป็นคนบ้านนอกคือกันแต่ว่ามันการใช้ชีวิตแต่ละบ่อนแต่ละถิ่นมันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เออเบิ่งเห็ดปวกนะโอ้เหลือมมากๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย พอเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่ ผู้ ตัวจุ่มๆแล้วนะ นะ เอา เอาเข้าไปผู้นี่ผู้นี้
ดอกบานก็ ดอกบานก็มงอยู่ประมาณแสน
แสนก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะเนาะ
โลละแสน
แต่ว่าตัวคันโตจุ่มๆเนี่ยว่าราคาแบบหนึ่งได้พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย เนาะ
หรือว่าต่ำต่ำกว่าแสน
F แสนกีบเนาะแสนกีบโอ้คันแสนแสนบาทนี่ถือว่าหลายเติบเลยนะ <laughs> มันบ่แม่นเด้
บ่เฮ็ดฮอดหน้า
เออบ่เฮ็ดฮอดหน้าแล้วตั้งใจหาเห็ดปวกเบิดปีแล้วคันมันเชื่อนะ เอาพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ การเอาเห็ดปวกของเฮาอยู่นี่กันเบิดเลยนะพี่น้องเนาะเฮาจะไปหาต่อเรื่อยๆ เห็นบ่เราก็ไปเรื่อยๆแล้วนะเราเลาะกานเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะ เนาะเอา เอฟ ซี โอ้เห็นบ่
ทางนั้นบ่
เห็ดได้หยังนี่
จ้าบ่เคยเห็นแปลกเว้ย
โอ้เห็ดนี่บ่เคยเห็นพี่น้องเอฟ
หาบ่
ซี เฮาบ่เคยกินเห็ดนี่ จักเห็ดได้หยัง ไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยเห็นแล้วได้ผู้ย่างไปแล้วนะมาเลย ผู้หาเลาะการเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย วันนี้ว่าจะเอามาเช้านี่ มันขึ้นมันขึ้นตอนนี่แหละจะเอาตอนเช้าจะเอาบ่เบิด อ๋อพี่น้องเบิ่งโตโตจุ่มๆแม่นบ่ ใช่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่ โอ้โห พี่น้อง นี่นี่ พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอิงตึงเอิงตึงนี่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยพี่ พอเห็นบ่นี่ ว่าน่ะบ่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนี่เห็นบ่เห็ดปวกได้ ผู้พอพี่น้องเอ้ย ผู้ เห็นบ่มาเอาเลยเอา กลางคืนบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาลองเฮ็ดแล้วเบิ่งเด้อ แต่ว่าถ้าพี่น้องฝั่งไทยเฮาเฮ็ดคือเดียวกับ คอมเมนต์ไว้เนาะ ว่าอยู่ฝั่งไทยก็มีการหาเห็ดปวกคือเดียวนะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่โอ้ จะเบิ่งนะเป็นจุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่ม โอ้พี่น้อง สุดยอด เอฟ ซี เอ้ย
มื้ออื่นมาเอาอีได้นะ
มื้ออื่นมื้ออื่นมันขึ้นมาอีกบ่
กำลังผล
เออผู้ ผู้ หากลางคืนเลยได้นี่นะ พี่น้องเอ้ย เอา เอฟ ซี เอ้ย นี่ เห็นบ่ดอกบานๆปอ โจมโจมเห็นบ่นี่ มันน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ เอาพี่น้องเอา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  หากลางค่ำกลางคืน ผู้ โอ้เบิ่งนี่มันจุ่มจุ่มอยู่ มื้ออื่นไปหาได้เด้ เห็นบ่เอาเห็ดปวกได้บ่แม่นพี่หยังนะ โอ้เราขุดนะเห็นบ่พี่น้อง โอ้โห โอ้ งามๆสุดยอด เอฟ ซี เอ้ย นี่จะพี่สิให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่ ตัวจุ่มตัวบานนี่ เห็ดปวกเห็ดปวก ไปการกลางคืนไปการเห็ดปวกเอ้ยตัวบาน ผู้
โอ้บาน
เลาะการเห็ดปวก
ปูเข้าไปรถเข้าไปรถปู
บานๆแล้วบ่มีบ่
ครับก็เดี๋ยวผม
ปอ เอฟ ซี
ไปเข้าไป
ไปก่อนไปก่อนไปไปเลยไปเลยไป พี่น้องโอ้เบิ่งพี่น้องใช่พี่น้องเบิ่งเด้อโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดลายเอ้ามื้อเช้านี่แม่นเจ้าเอ้าแล้วบ่อยู่นี่
เอาแล้ว
นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เห็ดปวกเห็ดปวกนี่ นี่ ผู้ มา นี่นี่อ้าว
มันมัน
เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามานี่
โอ้จุ๋ม
เอ อ
งามนะแต่เพื่อนทำเลย งาม
ผู้เห็นบ่ผู้
จุ๋ม
ผู้ผู้นั้นก็เอาตัวจุ่มนี่ ผู้ผู้ตัวตัวผู้มา มีแต่ตัวบานๆเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี
เสียดายบ่มีเสียม
โอ้คันมีเสียมนะ
บ่พ้นไหนมือเสามันบ่ได้เห็นไหน
มันเอากับพ้นนะ
มันหากับอ้าว เสียดายเด้ โอ้โห มานอะไร ถือว่าเขามานเติบได้คืนในเบิ้งนะความเขาได้นี่เห็นบ่ไปแป๊บเดียวเลยนี่ อยู่ใช่
หมู่ใหม่ เว้ยแม่น
แม่นบ่เอ้ยบ่แม่น โอ้ อ้าวพี่น้อง โอเค อ๋ออ่ะผู้ผู้เข้าไปเอาตัวผู้
กำลังพ้นก็มีนะ บ่รู้เลย
มื้ออื่นไปหาคือสิได้ได้มันออกมามานั่นแม่นบ่
ออกอีกแล้วนี่
ตัวจุ่ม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 แล้วมื้ออื่นเนาะ เอาเห็ดปวกได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้ บ่แม่นไว้อีหยังได้ เอาเห็ดปวกกลางคืน ปล่อยให้สองคนนั้นเอาเห็ดปวก เฮามานั่งท่าอยู่นอกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เห็นบ่มันบานแล้วตอนนั้น
ยังยังนกมึงหนูเลยได้
โอ้ยฮ้อนเลยพี่น้องเลย ไปหาเห็ดปวก บ่คิดว่าสิได้นะครั้งแรกในชีวิตได้ที่เฮาไปแบบนี้นะ ก็เห็นว่า สุดยอดคักหลายทั้งเมื่อยแล้วก็ทั้งม่วนอีก โอ้การใช้ชีวิตแบบนี้ม่วนอีกแบบนึงเลยพี่น้อง เอฟ ซี เลย ผู้ เห็นบ่เราเอานะ มันมันบานแล้วตัวจุ่มอีก
โอ้โหพูดแหละมันสิเสื่อมได้กกกันไม้ใหญ่ตัวนั้น
ผู้ผู้ โอ้ลายอยู่เด้ผู้ มีอยู่ในนะเห็นได้ใช่ผู้ เห็นบ่ ป้าผลงานเนี่ยบ่คิดว่าสิได้ปานนี้พี่น้องผู้ เราเอาพักนั้น พี่น้องเลย เอา ผู้นี่นี่ตัวนี้เลย
บ่เอาบ่ได้
บ่พุ่นลาวพุ่นแล้ว เออ โอ้เห็นบ่
เอาแล้วนี่เนี่ยหมูสาว
นี่แหละพี่น้องหาเห็ดเห็นบ่แบบนี้แหละ ผู้เราเอาแล้วได้ตัวนั้น เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลย เอฟ ซี เลย ป้าพี่น้อง เอฟ ซี เห็ดอีหยังอันนี้บ่ เฮ้ยอย่าคิดว่าเห็ดอีหยังนี่ เบิ่งนี่ บ่ เห็ดหยังนี่พี่น้อง ฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดหยัง ป้าจะเห็ดหยังนี่มัน มันออกมาบ่เคยกินบ่กล้ากินแล้ว เราจะไปหาเห็ดต่อเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เราก็กำลังสิ ย่างกลับไปเนาะ เพราะว่าเมื่อยแล้วเราไปพอไกลพอสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็หาเห็ดก็เฮาสิย่างกลับคืนแล้ว โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน
ดอกเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วดอกเดียว โอ้ พี่
ใหญ่
เออมันยังว่าเอ้ยเนาะน้ำ นี่
ครับ เห็ดปวกแม่ไม้
พวกแม่ไม้พี่ ป้าพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วโอ้ดอกใหญ่ ปอเบิ่งนี่เบิ่งนี่ปอตัวจุ่มพอได้
โอ้
เห็นบ่
โห
นี่นี่นี่
บ่หลายแต่ดอกใหญ่
ผู้ นี่ได้พี่น้องบ่หลายบ่หลาย
โอ
นี้
ตุ้ยเลย
ตุยพี่ดีงามแท้เจ้านี่ พี่พี่
โอ้
โอ้
โอ้บ่ได้หลาย
โอ้พี่น้อง มันคือออกหน่อยแท้ นี่โอ้ พี่น้องเบิ้งพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวก ไปหาการเห็ดปวกพี่น้องนี่เบิ้ง เอา เห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี กะ พอได้กินมันนี่มาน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  บ่มีบ่ท่าน เอา มันจากบ้านมาเลยพี่น้องเลย ปะ โอ้โหฮ้อนก็ฮ้อนสิได้อาบน้ำบ่ เอฟ ซี โอ้โอ้พอได้กินมื้อนี้นะโอ้สองกระตากระปูกระปูกระปูโอ้เออเออเออป้ากระปูนี่กระปูแดงกระปูแดงพี่น้อง เอฟ ซี เอานี่เอานี่กระปูแดงนี่เอานี่
เอาใส่สิเลย
ใส่นี่แหละ
ไป
บ่ไปดอกอ้าวพี่น้องเห็นอึ่งอีกโอ้โห เอฟ ซี โอ้พี่เห็นบ่เห็นอึ่งอีกโอ้นี่อึ่งได้แล้วพี่น้องโอ้หาการเห็ดปวกได้อึ่ง
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่อีกอ่องตองฮะโอ้นี่เห็นนี่แล้วออกมัน
ออกมาจากพอ
ออกบ่อยากเป็นคู่เป็นหมู่เป็นคู่นะออกออกผู้เดียวโอ้ยเห็ดปวกนี่ก็ได้พี่น้องเลยกลับแล้วตอนนี้เนาะเราจะเดินทางไปเรื่อยๆพี่น้องเอาพี่น้องตอนนี้เราจะมาจะเมื่อแล้วเนาะฮอดเฮือนแล้วที่เราย่างไปพี่น้องโอ้เมื่อยหลายเบิ่งเราสิสรุปผลงานเราได้เฮ็ดมื้อนี้อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานที่เราได้เฮ็ดปวกนี่เห็นบ่นี่ไปหาที่เราไปการเมื่อกี้นี่ได้นี่เห็นบ่พี่น้องนี่โอ้โหสุดยอดหลายพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานเราไปการเฮ็ดปวกเด้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเอานี่ตัวนี้ตัวจุ่ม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 นี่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 เห็นบ่ดอกแบบมันมันมีขี้ดินนำพี่น้องนี่นี่เบิ่งเอาตัวนี้มันบานตัวนี้มันบานแล้วตัวนี้พี่ตัวจุ่มก็มีตัวนี้นอนปะปนกันพี่น้องนี่เห็นบ่โอ้โหเห็ดปวกเห็ดปวกที่เราไปการเห็ดปวกได้หลายครั้งแรกในชีวิตเลยที่ข้าน้อยไปการเห็ดปวกเนาะว่าไปหาเห็ดปวกกลางคืนแบบนี้เนาะถือว่าเป็นประสบการณ์และเป็นบทเรียนเฮาคือกันเนาะพี่น้องในการหาถือว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาเนาะขอย้ำอีกเนาะถ้าพี่น้องคนใดที่เคยไปการเห็ดปวกหรือหาเห็ดกลางคืนแบบนี้นะเอาโคมมาเยื่องไว้หาตามที่มันออกนะกับฝากพี่น้องคอมเมนต์เนาะแล้วก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วพี่น้องต้องการอันใดอีกที่แบบว่าให้ข้าน้อยเฮ็ดคอนเทนต์หรือให้ข้าน้อยถ่ายเนาะข้าน้อยคอมเมนต์ไว้นะพี่น้องเนาะก็บ่าวเมาเลยจะหาคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายในการเบิ่งชมแล้วก็สิ่งใดที่มันผิดพลาดเราขอโทษขออภัยเนาะบางครั้งมันก็ อ่าในการถ่ายวิดีโอเฮาก็มันก็บ่ดีแน่เนาะเพราะว่ามันจึกๆจักๆนะมันเฮาถ่ายโทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์เฮาก็ราคาถูกๆเนาะบ่แม่นโทรศัพท์ราคาตัวแพงๆเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ นี่ในกระตาเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ทางหัก ผลงานมื้อนี้ล้วนๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี นี่เบิ่งเอาพี่ พี่ เห็นบ่เบิ่งเอา
งามจังเลย
ผลงานล้วนๆเลยในเห็ดนี่ นี่ เป็นจุ่ม อ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็จบช่วงนี้เนาะฝากพี่น้องไลค์แชร์แล้วกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป